คุณเป็นนักร้องซึ่งมีความสามารถเลยเพลงกำลังดังด้วยเพลงก็ดังเพลงก็ดีทุกอย่างโอเคหมดเลยแต่พอเวลามาเล่นละครและโดยเฉพาะยิ่งเป็นละครเวทีเคยเล่นมาก่อนไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ยากไหม
ยากมากครับ
ยังไงไหนเล่านะ
ผมทำการบ้านกับตัวเองค่อนข้างเยอะเพราะว่าหนึ่งคือเราเป็นนักร้องครับงานแสดงเราไม่เคยผ่านมาก่อน
เออ อืม เออ
ดังนั้นเนี่ยกลับไปบ้านก็ต้องมานั่งตีบทตีความนะครับเอาความเข้าใจแต่ว่าผมโชคดีที่อ่าหนึ่งผมมีพี่ต้อมมารุตใช่ไหมครับเขาเป็นคนที่ละเอียดมากแล้วก็พยายามบอกให้เรารู้ที่มาที่ไปก่อนว่าก่อนที่เราจะเข้าฉากนี้เรามีที่มายังไงเป็นยังไงตอนแรกผมเล่นผมจะคอมเมนต์ตัวเองมากพี่หญิงพี่จ๊ะจ๋าบอกเลยว่าเตการเล่นละครห้ามคอมเมนต์ตัวเองห้ามคอมเมนต์ตัวแสดงว่าจะต้องเดินไปตรงไหนความรู้สึกจะต้องเป็นยังไงกลับบ้านก็ไปนั่งทำการบ้านผมเป็นคู่เป็นพวกแบบชอบเอาไปเครียดที่บ้านนะครับเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าการเอาไปเครียดที่บ้านหรือว่าไปนอยที่บ้านเนี่ยเป็นการได้ทำการบ้านของตัวเองและเอาไปคิดว่าเราควรจะต้องทำยังไงปรับออกมาให้มันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม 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 เออเออ อืม นี่ประชาสัมพันธ์อีกคนเลยครับ
ผมเลือกมา
อ๋อเลือก
เลือกเป็น พี อาร์ ได้ทุกคนครับ
เพราะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคุณเลือกตัวมาอย่างน้อยที่สุดนั่งอยู่ตรงนี้สี่ตัวซึ่งเป็นตัวหลักของเรื่องเลยเนี่ยนะฮะคุณพอใจ
อือหืออือหือ ใช่แล้วจริงๆมีพี่แต้มชลัดเฟื่องอารมณ์อีกคนหนึ่ง
โอ้โหนั่นไม่ต้องพูดเลยเสียดายวันนี้มากคุณแต่ไม่รับรางวัลพอดีนะวันนี้มาไม่ได้ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับรางวัลสำคัญในชีวิตของเขาด้วยก็จะมาแหละแต่แต้มก็ฝากมาว่าไปดูเขาเถอะแล้วท่านจะเห็นว่าลุงใช่ไหมฮะคุณลุงลุง
ใช่ครับ ลุงทิม
ลุงทิมค่ะ
ทิมซึ่งเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณอย่างมาก
ของแม่คลาใช่ค่ะ
นั่นล่ะเราจะเห็นเลยว่าลุงทิมเล่นเต็มที่แค่ไหน
ค่ะ
แต่ถ้าเรื่องเสียงเพลงผมก็การันตีได้ว่าไม่มีใครกินเขาลง
ใช่ครับ
นะครับ
อือหือ
ฉากความแตกต่างผมอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าจริงๆเราเป็น The Erotic และคุณสำคัญคุณดันไปใส่อีกคำด้วยว่า Art
ใช่ครับ
Musical มันแตกต่างยังไงครับ
จริงๆผมอยากเริ่มจากตั้งแต่บทเลยครับผมว่าบทเรื่องนี้ เป็นความตั้งใจของของผมและของทีมเลยว่า คนมาดู แม่เบี้ยกลับไปเนี่ยไม่ใช่ดูแค่เรื่องอีโรติกอย่างเดียว
อืม
ผมผมอยากให้คนดูให้เห็นว่าจริงๆทุกเรื่องของชีวิตมนุษย์เนี่ยมันเป็นกระจกสะท้อนของสังคมอันหนึ่ง
อืม
ในละครแม้กระทั่งในละครเรื่องนี้เพราะว่า
อืม
สิ่งที่ผมอยากให้เห็นว่าอย่างเมขลาเนี่ย จริงๆแล้วทำไมคนมองว่าเมขลาอาจจะแบบเป็นผู้หญิงไม่ดีหรืออะไรเนี่ยแต่จริงๆถ้ามองปมชีวิตของเธอเนี่ยมันมาจาก background ของครอบครัวนะฮะโชคร้ายที่อยู่ในครอบครัวที่แบบมีคุณพ่อเจ้าชู้แล้วก็แบบแสดงอะไรให้เห็นซึ่งลูกไม่ควรจะได้เห็นอะไรเงี้ย
ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีต้นเหตุมาเสมอ
ใช่ครับผม
ให้เห็นด้วยว่าชีวิตแม่ขลามันมีต้นเหตุมา
ใช่ครับอือฮึ
ถูกไหมฮะ
ต้องสังเกตจุดหนึ่งของเมขลาก็คือสิ่งที่เขาเกลียดมาตลอดชีวิตมันคือสิ่งที่เขาทำอยู่
ก็นั่นเนี่ย
มันคือเหมือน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 มนุษย์นะคะบางทีเกลียดอะไรมักได้อย่างนั้น
เออ เออแต่เรากลายเป็นผู้หญิงที่มาสามารถเลือกผู้ชายได้ตามต้องการ
ใช่ค่ะ
ในชีวิตจริงๆในเรื่องคุณมีอะไรอยู่แล้วกับเสี่ย
กับเสียพจน์ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เสี่ยพจน์เขาคือเด็กคุณใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่เป็นเด็กคุณซึ่งในเรื่องไม่เคยได้ทำอะไรเลยใช่ไหม
กำลังจะปั้มงูก็กัดอีกแล้ว ขัดจังหวะตลอด
ตลอด
ตลอดเวลา
ในเรื่องไม่เคยเลย
ไม่เคยเลย
แต่พอมาอยู่กับคนนี้
โอ้ย
ยังไงครับ
อย่าให้ผมพูด
<laughs> ตอนนี้พอยายผมพูดต้องไปถามผู้หญิง
ครับ
ค่ะ
เวลาที่เราพูดว่าละครเวที
ค่ะ
เราก็นึกถึงว่าโอเคมันต้องมีบทละอย่างนี้แต่นี่มันละครเวทีนะ
ค่ะ
มันแสดงตรงนี้ชัดๆอารมณ์ต้องออกมาตรงนี้ชัดๆในบทที่เป็น
ค่ะ
erotic หรือความรู้สึกอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ
เรื่องของ passion ของความปรารถนาเรื่องยากไหม
หญิงสำหรับตัวหญิงยากแต่ว่าโชคดีมากหญิงหญิงหญิงพูดได้เลยว่าหญิงเล่นกับจอทุกครั้งหญิงหัวใจเต้นแรงทุกครั้ง
เห็นไหมครับอา
โอ้โห
อาเห็นไหมครับ
เออเห็นแล้ว
อาได้ยินใช่ไหมครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วว่าไม่ควรมาเล่นเลย ดูเดี๋ยวเขาหัวใจเต้นแรงเลยทุกครั้ง
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
หญิงว่าการเล่นละครเวทีข้อดีของการเล่นละครเวทีคือความต่อเนื่อง
อืม
มันไม่ได้ขาดดังนั้นเนี่ยความรู้สึกที่มันมีให้กันมันมันอยู่ตลอดเวลาทุกครั้งที่หญิงเข้ากับจอร์จซึ่งจอร์จเองก็เป็นคือน้องก็บอกเองว่าเวลาเข้ากับหญิงคือมันมันมีค่ะมันมีมันมีมันมี
อืม
passion อยู่ทุกครั้งที่เล่น
มีความปรารถนาจริงๆเพราะละครมันต้องสร้างความรู้สึกจริงออก
มีความปรารถนาจริงๆใช่ค่ะ
อืม
อืม
แล้วมันมันตื่นเต้นมาก
มันตื่นเต้นทุกครั้งค่ะแล้วแล้วครั้งนี้เนี่ยแม่ขลาเองจริงๆอายุเขาน้อยเขาน้อยกว่าหญิงสักประมาณ
เลย
สองถึงสาม ปีแล้วทุกครั้งที่เล่นหญิงรู้สึกว่าหญิงเหมือนเป็นเด็กสาวอีกครั้งอ่ะเหมือนมีความรักครั้งใหม่เหมือนมีความรักอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยอืม
อืม อืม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  อืม แล้วมันมันต้องโดนเนื้อโดนตัวอะไรกันจริงไหม
โดนจริงค่ะ
อุ้ย จริงๆเลย
จริงๆกอดจริงความรู้สึกมันไปเองอะค่ะมือจะไปอยู่จะไปจับผมเขาคือทุกอย่างมันไปของมันเองโดยอัตโนมัติ
อืม แต่เห็นบอกว่าผู้สร้างได้ ใช้ฉากแสงสี
ค่ะ
อะไรเข้าไปด้วยมันยิ่งไปกันใหญ่
ค่ะ เพื่อให้ขยายให้เห็นชัดขึ้น
คำนี้ดีมากเพื่อให้ขยาย
ค่ะ
ใช่ครับมันเติมอารมณ์เหมือนครับ
เออมัลติมีเดียที่ใส่เข้าไปความสมจริงต่างๆที่ใส่เข้าไปและการแสดงจริงด้วย
อือฮึ
ค่ะ
ใช่ครับผม
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นค่ะ
ถามทางโน้นแล้วต้องถามทางนี้ด้วย
ครับผม
เราผู้ชายน่ะ
ครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
อ้าวตาไรตื่นเต้นด้วยเหรอ
ไม่เพราะว่าผมมาก็เห็นพี่หญิงในทีวี
อุ้ยเสียงสั่นเลยน่าเกลียดน่าเกลียดมากเธอเป็นคนน่าเกลียดมากเสียงสั่น
ไม่คืออาครับเราเห็นเขาในทีวี
โอ้ อืม
เราเห็นเขาเป็นมีผลงานเป็นนักร้อง
เออ
ผมก็ตื่นเต้นเวลาเจอเขาว่าเออตัวจริงพี่หญิงเขาจะเป็นยังไงนะเออเขาจะดุไหม
เอออืมอืมอืม อืม
เขาจะเล่นไปด่าเราหรือเปล่า
อืม
ผมก็แอบหวั่นๆแต่พอเจอเขาพี่หญิงเป็นคนน่ารัก
อืม
ช่วยสอนการแสดงผมเยอะครับเขาบอกผมว่าให้ปล่อยไปตามหัวใจเราไม่ต้องไปกำกับมัน
ครับ โอ้โห
ใช่
ตายชักแล้วครูท่อมีคู่แข่งแล้ว เพราะฉะนั้นจริงๆทุกคนค่อนข้างประสานกันมาก
ใช่ครับผม
ในทีมทุกคนประสานกันหมดเลยได้ความรู้สึกอย่างนั้นออกมาทุกๆฉากที่เข้าด้วยกันมีความรู้สึกตื่นเต้นมีความรู้สึกสมจริงทุกครั้ง
ครับ
อันนี้น่าสนใจมาก
ค่ะ
น่าสนใจมาก
นี่คือเหตุผลค่ะ
อืม
ที่จับนั่งแยกขนาดเนี้ย
เหรอ
แล้วให้หนูคุมญาญ่าญิ๋งเอาไว้
อ๋อ
ไม่งั้นนั่งใกล้กันพอหลังจากที่
เดี๋ยวมาจุกจิกจุกจิกกันอีก
พอหลังจากที่เขาได้เข้าได้ได้เข้าฉากด้วยกันแล้วนะคะจอร์จลืมหนูไปเลยอะ
เหรอ
ต้องนั่งแยกเลยอะค่ะ
เออเตชิน
ครับ
เธอทางสารจริงอ่ะ ผมถามคุณคุณเข้าไปละตอนแรกจากนักร้อง
ครับ
แล้วตอนนี้มาเป็นนักแสดงแล้วตอนนี้คุณให้ตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ผมว่ายังเพิ่งเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มานิดเดียวเองครับ
โอ้โหดีมาก
เพราะเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าการการเรียนรู้กับการแสดงมันค่อนข้างยากครับ
น่ารัก น่ารัก
ร้องเพลงผมร้องมาตั้งแต่เกิดแล้วตั้งแต่เด็กแล้วแต่ว่าการแสดงผมเพิ่งมาเริ่ม
อืม อืมอืม อืม
ทีนี้มันวิธีการถ่ายทอดมันเหมือนกันแต่ว่าจะแสดงออกมาให้คนเห็นต่างกันครับ
อืม อืม
อือฮึ
เด็ดมาก
ครับ
จอร์จเหรอครับให้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตัวเอง
ครับผม ก็เหมือนเตชินครับประมาณห้าสิบเพราะว่าผมว่าทุกอย่างมันเรียนรู้ไม่มีวันจบสิ้นนะครับการแสดงมันมีเพิ่มมาเรื่อยๆคือวันนี้ผมก็เรียนรู้ระดับหนึ่งแต่ผมดีใจนะครับที่ได้เล่นละครเวทีเหมือนเป็นการฝึก
อืม
skill ทุกๆด้าน สำหรับผมครับผม
ครับ จ๋าให้ตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์
เอาจริงๆนะคะจ้าจ๋าไม่จ้าจ๋าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ออกค่ะ
เหรอ
ตอนนี้จ้าจ๋าไม่จะไม่รู้ว่าที่ผ่านมาเจ็ดปีที่จ๋าอยู่ในวงการบันเทิงเป็นนักแสดงเนี่ยจะมีความสามารถในการแสดงเท่าไหร่แล้วแต่จ๋ารู้ว่า วันนี้ที่จ๋ามาเห็นครูต้อเห็นทุกคนเนี่ยจ๋ารู้สึกว่าจ๋าต้องพยายามทำตัวให้เป็นแก้วที่มันแข็งแรงเพื่อที่จะได้รับรับสิ่งแบบนี้ลงไปแล้วเติมจะแบบไม่เคยเต็มค่ะ
อืม
จะไม่มีวันที่จะเป็นน้ำเต็มแก้วเด็ดขาดค่ะ
ผมชอบคำนี้มากเลยแก้วที่แข็งแรงเพราะว่าถ้ามันไม่แข็งแรงพอนะครับมันเติมน้ำไปมากๆนะมันอาจจะแตกร้าวได้
มันแตกใช่ค่ะ
มันต้องแข็งแรง
ต้องแข็งแรงคือต้องพร้อมที่จะรับแล้วก็ทำตัวเองให้
ดีมาก
ให้มี skill อะค่ะให้ เหมือนกับฝึกฝนตัวเองเวลาที่รับอะไรมากๆมากๆเนี่ยจะไม่พัง
ให้ทนไหว
ให้ทนไหวค่ะ
หญิงแล้วครับให้กี่เปอร์เซ็นต์
หญิงไม่เคยคิดเลยค่ะ
อืมอืม
จะหนึ่งจะสองหญิงไม่เคยคิดเลยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หญิงถูกสอนมาตั้งแต่เด็กแล้วแม่ก็สอนมาตลอดก็คือ
อืม
แม่บอกว่าอย่าคิดว่าเก่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราเก่งเราให้คะแนนตัวเองแล้วเนี่ยเราจะเริ่มไม่เก่งทันที
อืม โอ้โห ผมนะสบายใจแทนคุณจริงๆกลับบ้านกันเถอะเราสองคน ผมว่าละครไม่ต้องอะไรแล้วอ่ะมันงดงามอ่ะมันงดงามในในนักแสดงอ่ะคุณต้องร้องเพลง
ใช่ค่ะ
คุณต้องร้องเพลงคุณไม่ใช่นักร้อง
แน่นอน
คุณร้องเพลงเป็นเหรอ
ไม่คิดว่าเธอจะเปลี่ยนแปรผัน ไปได้เพียงนี้ ไม่คิดว่าเธอจะให้สิ่งนี้เป็นรางวัล ไม่คิดว่าเธอจะกลับทอดทิ้ง ไปจากใจฉันได้แต่เสียใจได้แต่เสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม
โอ้โห ท่านผู้ชมครับมันไม่ได้มีการตัดต่ออะไรท่านเห็นเลยนะเพราะผมส่งคำถามนี้ไปเธอร้องเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือความพร้อมของผู้หญิงคนนี้ไม่ต้องถามนะฮะว่าหญิงร้องเพลงเป็นหรือเปล่านะครับแต่ถามว่าหญิงมันมีเพลงเยอะแยะมากที่ต้องร้องเพราะมันเป็น The Musical หญิงชอบเพลงไหน
จริงๆหญิงชอบทุกเพลงค่ะแล้วก็แต่เพลงที่หญิงรู้สึกว่าหญิงร้องแล้ว
อืมอืม
แล้วมันมันมันให้หญิงเห็นภาพได้ชัดมากที่สุดก็คือเพลงดอกไม้ไทย